งัดหัวไปหนึ่งสเต็ป
นัดเดียว
นี่หัวแตก โอเคก็สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง Filter Gaming เกม Free Fire
วันนี้ครับ กิจกรรมในตู้ Lucky Royale นะครับ เข้ามาใหม่
ปืน
M82B หรือว่าบาเลตนะครับ มาอยู่ 23 วันนะครับ ความชั่วร้ายของแวมไพร์นะครับโหอย่างเท่นะ ปืนสีแดงนะ นี่ให้ดู
กล่องขวัญ
กล่องของขวัญ สวัสดีวันตรุษจีน นี่โอ้โห
นี่
เท่จัด
นี่แหละ
เป็นสีทองกับสีแดงนะ สวยนะ
มันมีสีขาวด้วย
อย่างสวยเลยล่ะ โอเค
แล้วผมก็มีตั๋ว อยู่ประมาณ124อันนะ
status ก็ดีนะ ความเร็ว reload +1 เจาะเกราะ +2 นี่แหละ นี่แหละ
จบก่อนได้ถือว่าดีเลยบ้าเลยนะ
ไปดูของรางวัลอื่นในตู้ ก็เป็นเวกเตอร์พลาสมา FDD
SD UMP 28 2ยาว F79 สกาคา แล้วก็2ยาว
10 ครั้งไปเลย 10 ครั้งครั้งที่ 1
ไปโอ้โหโอ้โห
อ้าวมาเลย
เฮ้ย
อะไรครับ
ระเบิด
ระเบิด
โอ้มันหลอกให้ดีใจอีกแล้วอ่ะผมไม่อยากตื่นเต้นทุกคนตอนที่มันแบบ
ครั้งที่ 2
มีแบบอันนี้มาผมรู้เลยตอนแรกๆเฮ้ยไปไหน24 ชั่วโมงแล้ว
เราจะเอาถาวรนะ
ผมมันไม่
ครั้งที่ 3
ถ้ามันออกขาวนั่นแปลว่าได้ถาวรต้องออกขาวๆนะถ้าออกขาวได้ถาวรทันที ผมรู้ถ้ามีอะไรออกขาวอ่ะคือได้ถาวรชัวร์
ที่ 4 ไม่มีขาวเลย
ถ้าออกขาวนั่นแปลว่าได้ถาวรชัวร์
วันที่ 5
ไม่มีขาวอ่ะ
วันที่ 6
มันไม่มีขาวอ่ะถ้ามีขาวคือนั่นแหละได้ถาวรหนึ่งอย่าง
7
เฮ้ยได้ขาวแล้วขาวคือได้ถาวรนะ ใช่ปะ อันนี้ผมบอกแล้ว
ได้เวกเตอร์ถาวรมา
ถ้าออกขาวนั่นแหละคือคำว่าได้ถาวร
อ้าว 8 มาเหอะต้องมาแล้ว
ไม่ได้มันต้องออกขาวอย่างเดียวถึงแล้วจะมีถาวรอ่ะ
9
ไม่มีขาวเลย ไประเบิดซ้ำมา
10
10แล้วทุกคนเอ้ยนี่มีขาวอย่างนี้ได้ของถาวรคืออะไร เอาได้ระเบิดถาวร
SVD 11
จริงเหรอ เฮ้ยมีขาวอยู่แล้วทุกคน
อ้าว ปืน M19
F19 ถาวร
12
อันนี้ขาสองอันแล้วตรงนี้ อันนี้ไอ้AVD 3 E8
ซ้ำ เอาใช้เพชรแล้ว โอ้โห ตั๋วหมด ยังไม่ได้เลยนะครับ ออกยากจัด เอาเหลือ7อันกดทีละครั้งก่อนนะ สีขาวต้องสีขาวเหรอ
ใช่สีขาวคือถาวร
ไม่มา
แต่มันออกม่วงรัวถ้าม่วงแปลว่า24 ชั่วโมง นะ
ออกยากนะครับ บาเลตกระบอกนี้
เอาตั๋วหมดแล้ว
โอเค ต้องใช้เพชรแล้วนะครับ ต่อไปเอา10ครั้ง
ครั้งเดียวก็ลักกี้ตันเร็ว ไป ตันแล้วทุกคนเชื่อผมดิ โอ้โหออกขาอย่างนี้ต้องออกมาแล้วแหละเร็ว ได้แล้ว นั่นไง
โอเค ได้มาแล้วนะครับ
นี่สกายถาวรมาเลย
ได้มาสักทีนะ บาเลตนะ ของขวัญตรุษจีนเลย บาเลตแวมไพร์
ตูมระเบิด
นี่ เอฟเฟกต์เท่จัด เจาะเกาะ2ครับ แรงแค่ไหนนะครับ ไปดู
ใช่แล้ว สีน่าจะเข้ากับซองครัวนะอาจจะหน้าเราพี่ด้วย
นี่ เท่จัดเลย เจาะเกาะ2
เข้ากับชุดจุดจีนนะ ที่ผมใส่อยู่คือชุดจุดจีน ว่ามีคนลงว่ากับผมชัวร์หันหลังไปเอ้า ว่างเงียบจิ๊บ ไม่ใช่ว่าผมฟ้าวงฟ้าคนเดียวนะฟ้าคนเดียวนี่คือสบายครับ วงฟ้าอย่าให้หลุดรอดนะคนถ้าใครจะลงวงฟ้าแต่ไปลงกิ๊กมือใกล้ๆเนี่ย
เอา
ถ้าไม่กลับมาทีของมันไม่เหลือทันทีอะ แต่วงฟ้าพวกวงฟ้ามันชอบมีคนมาเก็บของนะครับ แต่ว่า
ไม่มีคนแจ่มเลย หาของหาปืน จะเจอไหมเจอบาเลตไหม
ลงมาก็ได้ฟ้ามาเอ็กเป็นปืนแรกเลยครับ ข้างหน้าเราก็เป็นเอ็กแปด ทุกคนครับผมเจอเฮ้ยนี่เจอวัดบาเลต
อ้าวยิงยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
โอเค
ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย อ้าวนี่ครับบาเรตแวมไพร์ เจาะเกาะ2เดี๋ยวดูกันว่าแรงขนาดไหนนะ
กว่าเจอวิ่งรอบเมืองไป10 ที เฮ้ย ยังไง
โน่นไงเจอแล้ว
งัดหัวไปหนึ่งสเต็ป
นัดเดียว อีกคนอยู่ไหน
มันเขาปล่อยโดนนะ อยู่ตรงนู้นมันฟาร์ม อ้าวอยู่นอกวงปะนั่น
เอายิงเลย ยิงเลยยิง
แม่เป็นไงนะโดนไอ้บอล
ก่อนนะ
แตกก็ดี ไปเจอคน เฮ้ยใครมาล้านคิว ไม่เอาหัวไปกินเดี๋ยวเม็ดหนึ่ง เอาไม่ได้ตัวหัวมันไม่เห็นตัวมันบวกกันเสร็จแล้วตัวหนึ่งเหลือ1-1แล้ว
เคลียร์วอลเลยอ่ะ ลองมาสวนนะ
เรา ก็ต้องจีบซองควรแล้วก็สลับมาด้วยบาเลยนะมันโอ๊ย
มันสวนแล้ว
มันนั่นเป็นอะไรทุกคน ที่กอกจอกพังอ่ะ
วิ่งเข้าป้อม เตอร์ไปยึดวงก่อนเลย
มันปืนอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยยิงอย่างแรงเลย อ๋อรู้แล้วปืนอะไร SVD
AVD เลยเหรอ
เฮ้ยเขาดึงงัดหัวแล้วทุกคนดูผมรู้เนี่ย
ใช่
ได้เข้าวงไปแล้ว
รอหัวมันวิ่ง ยิงเลยหัววิ่ง
โอ้ยวัวเราทำหมดเหมือนกันเนี่ยทุกคน ทำไปเล่นไป
ยิงเลย
ไม่หัวแตก
ปิดด้วยบาเลตเยี่ยม โอเค
โอเคก็
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบาเลตแวมไพร์เจาะเกาะ2แรงจัดเลย
สำหรับ แล้วยิงหัวเม็ดเดียวก็แตกครับซื้อหมวกไหนก็เถอะ ยิงตัวสองนั้นนะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ